ไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งดินบ้านเพิ่นเนาะ ดินอยู่ปากซ่อง อยู่ประเทศไทย พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นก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 เห็นบ่นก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 วิ่งอยู่หั่น เห็นบ่อยู่ป้ายผมมีแต่นกบ่นะฮะ เห็นบ่ป้ายน่ะมีแต่นกนะหั่น ธรรมศาสตร์อยู่ปากซ่องนี่ แบบเดียวกับบ้านเฮาเด้อ ดินเพิ่นนี่ก็แบบเดียวกับดินบ้านเฮา แบบดินเดางาม ดินเพิ่นสีดำดำ ปลูกเครื่องปลูกของปลูกพืชทุกชนิดเนาะ แม่นปลูกไร่เบิด ข้อยมานี่ข้อยไปเบิ่งดินบ้านเพิ่นเนาะข้อยจะรู้จักว่าดินบ้านเพิ่นสิคือดินบ้านเฮาบ่ สิคือดินทางประเทศลาวบ่ เฉพาะดินบ้านเฮาของเมืองเนางาม แต่ดินปากซ่องนี่ของประเทศไทยดี สิคือดินบ้านเฮาบ่มันสิคือกันบ่ ข้อยก็เลย พาพ่อแม่พี่น้องย่างมาเบิ่งนำกันเนาะ อันเดียวกันเลย ดินนี่คือกัน นี่เด้เห็นบ่ ดินดำๆคือกันดินนี่ สีดำๆแบบเดียวกับบ้านเฮา ต่างแต่ว่า ต่างแต่ว่าดินบ้านเขานี่ สิบ่ติดติดเกิบเวลาเฮาย่างเนาะมันสิบ่ติดเกิบ เวลาเฮาย่างมันสิบ่ติดเกิบคันดินบ้านเฮานี่เฮาย่างแบบนี้ฝนตกนี่ เกิบนี่สิเป็นสองสามชั้นเพราะว่าเป็นดินติดเนาะ อันนี้เฮาย่างนี่บางทีนี่ฝนตกเด้นี่ฝนตกนี่บ่มีติดเกิบนี่ขอโทษเด้อเอาเกิบขึ้นให้เบิ่งขอโทษหลายๆเด้อบ่ติดเกิบนี่ บ่ติดเกิบ แต่ว่าบ้านเฮานี่โอ้ฝนตกแบบนี้เนาะเกิบนี่จะแม่นจักชั้นได้สี่ห้าชั้นพู้นแน่เนาะย่างบ่ทันฮอดไสก็ต้องเนี่ยเอาไม้จิ้มจิ้มจิ้มเกิบออกก่อนย่างไปคราวหนึ่งก็ต้องเอาไม้จิ้มจิ้มจิ้มเกิบออกก่อนเพราะว่าดินบ้านข้อยมันดินติด เกิบชั้นเดียวก็สิเป็นห้าชั้นหกชั้นสูงขึ้นสูงขึ้นย่างบ่เป็นนะบัดนี้ก็ต้องเอาไม้จิ้มเกิบกออกจิ้มเกิบออกก่อนจิ้มดินออกจากเกิบขอโทษเด้อที่ว่าเอาตีนเอาเกิบให้เบิ่งเนาะขอโทษหลายๆเนาะเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะว่าว่าดินบ้านเขามันต่างดินบ้านเฮาต่างแต่ว่า ต่างแต่ว่าบ้านเขาบ่ติดเกิบ แต่ว่าดินนี่ดำคือแบบบ้านเฮา ดำคือกันดินงามคือกัน ดินแบบบ้านเฮาคือกันเนาะ ดินอยู่ปากซ่องนี่อุดมสมบูรณ์อากาศเย็นๆอากาศหนาวๆแบบเดียวกับอากาศบ้านเฮาคือกัน มีธรรมชาติแบบเดียวกับบ้านเฮามีนกมีหนูคือกัน ยังคง ที่ธรรมชาติที่สวยงามไว้แบบบ้านเฮา ธรรมชาติบ้านเขาแบบบ้านเฮายังสวยงาม ยังมีเสียงนกเสียงหนูยังมีธรรมชาติที่ว่าอากาศเย็นๆลมเย็นๆ ตื่นเช้ามาก็มีน้ำหมอก แบบเดียวกับบ้านเฮาแบบเดียวกับเมืองปากซ่อง ปากซ่องบ้านเฮาปากซ่องแดนหนาวบ้านเฮาแบบเล่างามบ้านเฮาอันเดียวกันต่างแต่ว่า ดินบ้านเขาบ่บ่เป็นสันเป็นสันคือบ้านเฮา เขาປູກເຄື່ອງຂອງກັບແບບບ້ານເຮົາ ປູກທຸກຢ່າງແບບບ້ານເຮົາ ເປັນເບິດທຸກຢ່າງ ມີຄົບຢ່າງຢູ່ປາກຊ່ອງນີ້ ມີທຸກຢ່າງອຸດົມສົມບູນ ດິນດຳນ້ຳຊຸ່ມແບບບ້ານເຮົາ ຄືກັນເດີ ຄືກັນເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກຍັງຫຼາຍບ້ານເຂົາ ຕິສຽງນົກສຽງໜູ ຕື່ນເຊົ້າມາໄດ້ຍິນສຽງນົກສຽງໜູ ໜ່ວຍພູກໍຢູ່ພຸ້ນ ໜ່ວຍພູພຸ້ນ ໜ່ວຍພູຢູ່ພຸ້ນ ທາງເບື້ອງນີ້ຈະເປັນຄອງນ້ຳເດີ ບໍ່ໄດ້ພາຍ່າງໄປເບິ່ງທາງເບື້ອງເປັນຄອງນ້ຳ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ພາໄປເບິ່ງເນາະ ເປັນຄອງນ້ຳ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກເຂົາຍັງຫຼາຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໄມ້ຕົ້ນຕອກເຂົາຍັງຫຼາຍເນາະ ຂອບໃຈເດີ ຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຂ້ອຍເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີແຕ່ຄວາມສຸກເດີ ຂ້ອຍມາບ້ານເພິ່ນເມືອງເພິ່ນກໍຢາກຖ່າຍຄລິບຖ່າຍພາບບັນຍາກາດວ່າເກັບມ້ຽນມາໄດ້ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ ມາປຽບທຽບວ່າບ້ານເພິ່ນກັບບ້ານເຮົາຄືກັນບໍ່ເນາະ.